สวัสดียามเช้าครับทุกคน วันนี้ก็มา ดูบรรยากาศยามเช้าที่สวนที่บ้านกันนะครับผม อันนี้ต้นมะยงชิดต้นใหญ่นะครับ ก็เป็นลูกดกพอสมควรครับ แต่ว่าปีนี้ ไม่ได้ขายครับ เพราะว่า ผิวไม่ค่อยสวยครับมะยงชิด ที่ต้นใหญ่ เป็นพวกแมลงหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง มาตอมมา ตอนที่มันยังเป็นดอกอยู่นะครับ ทำให้ ผิวเป็นจุดเป็นกระดำๆนะครับ ไม่สามารถที่จะเอาไปขายได้นะครับ เพราะว่าสวนตรงนี้ ไม่ได้ฉีดยานะครับ ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้เร่งฮอร์โมนอะไรเลยนะครับ ปล่อยธรรมชาติ ก็จะมีศัตรูพืช ตามธรรมชาติครับ มา เบียดเบียนนะครับผม นี่ครับ ต้นมะยงชิดตอนนี้ก็กำลังจะแตกยอดใหม่แล้วนะครับ ตรงที่ เป็นลูกก็เป็นลูกนะครับ ตรงกิ่งใหม่ก็จะเป็นแตกยอดใหม่นะครับ มะยงชิด ต้นนี้ก็อายุก็ประมาณ10กว่าปีแล้วนะครับ เป็นต้นที่ติดอยู่ในสวนเดิม เป็นต้นประจำสวนเลยนะครับ ปีนี้ลูกไม่สวยครับผม ออกมาไม่สวยครับผม แต่ก็ไม่ได้ขายนะครับ แต่ก็พอได้กินอยู่ครับ สามารถกินได้ รสชาติก็ยังเหมือนเดิมครับมะยงชิดของนครนายก นี่นะครับ เป็น เขาเรียกว่าเป็นขี้กะเป็น อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ไม่สามารถที่จะขายได้เลยนะครับ ต้องเอาไว้กินอย่างเดียว บรรยากาศรอบๆสวนครับยามเช้า ตอนนี้ก็ต้นไม้อายุประมาณ1ปีนะครับ ส่วนนี้ตอนที่เริ่มปลูกใหม่ๆผมก็ ไม่ได้ถ่ายคลิป นะครับ เพิ่งมาเริ่มถ่าย ก็จะมีปลูกหลากหลายครับ ทั้งกระท้อนปุยฝ้ายนะครับมังคุด เงาะ มะยงชิดนะครับมะม่วงนะครับส้มโอ ปลูกหลากหลายครับอันนี้ก็ กล้วยนะครับมันล้มลงมานะครับก็สงสัยว่า ลมพัดนะครับ เดี๋ยวต้องจัดการ ตัดกล้วยต้นนี้นะครับวันนี้ เห็นว่าหน้าแล้งเนี่ยผมไม่ได้ตัดหญ้านะครับจะปล่อยให้หญ้ามันขึ้นตามธรรมชาติก่อน เพราะว่าจะให้เขาช่วยรักษา ความชื้นของดินนะครับ นี่ก็ต้นมังคุดนะครับ ก็โตพอสมควรนะครับ ปีนี้ อายุ1 ปีนะครับ ตอนซื้อมาตอนนั้นก็สูงประมาณเมตรหนึ่ง นี่ก็เป็นมังคุดอีกต้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมก็แซมต้นกล้วยหอมนะครับ ไว้ระหว่างต้นกล้วยน้ำว้านะครับ เพราะว่ากล้วยหอมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอ่อนแอนะครับ ลมพัดเนี่ยกลัวมันจะล้มนะครับ ก็เลยมาแซมไว้กลางๆนะครับ ก็โตพอสมควรครับ กล้วยหอมนี่อายุก็ประมาณ 3-4 เดือนแล้วครับ คิดว่าอาจจะหน้าฝนปีนี้ก็จะทันออกลูกหรือเปล่านะครับ ก็มาคอยลุ้นกัน นี่ก็ต้นมะพร้าวเก่าแก่ดั้งเดิมนะครับ ฝากสวัสดีทุกคนนะครับผม ทำสวนเกษตรวันหยุดนะครับ ผมมีเวลาแค่เสาร์อาทิตย์ที่มาที่สวนนี้ได้นะครับ ก็มาดูแล ไม่มีคนดูแลนะครับ จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยก็คือเปิดปั๊มตั้งเวลาไว้ แล้วก็หัวจ่ายสปริงเกอร์นะครับ ตั้งเวลาไว้รดน้ำไว้วันละครั้งนะครับ วันครั้งละ10 นาที ไม่มีคนดูแลสวนแต่อย่างใดนะครับ ก็เป็นเกษตรวันหยุดนะครับ ไม่ได้มีเวลาทำทุกวัน ก็หากเพื่อนๆมีคำแนะนำสามารถแนะนำคอมเมนต์มาได้นะครับ ผมยินดีรับฟังทุกคอมเมนต์เลยนะครับ โอเคครับสำหรับเช้านี้ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ